การจัดการเรียนการสอนแบบ High Scope ริเริ่มขึ้นโดย ดอกเตอร์เดวิด ไวคาร์ด ประธานมูลนิธิวิจัยการศึกษา High Scope และคณะนักวิชาการ ซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่เน้นการลงมือกระทำแบบ Active Learning ผ่านมุมเล่นที่หลากหลายด้วยสื่อและกิจกรรมที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็ก โดยมีหลักการในการจัดการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง แผน การวางแผน คือการให้เด็กกำหนดแนวทางปฏิบัติ หรือการวางแผนการทำงาน โดยใช้แผ่นการวางแผน Plan Do Review เพื่อให้เด็กวางแผนในการหาข้อมูลก่อนการลงมือปฏิบัติ สอง Do การปฏิบัติ คือการลงมือทำกิจกรรมตามที่วางแผนไว้ โดยครูคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือ สาม Review การทบทวน คือการที่เด็กได้เล่าถึงผลงานที่ตนเองได้ลงมือทำ เพื่อทบทวนว่าตนเองได้ปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้หรือไม่ ซึ่งการจัดการเรียนตามแนวคิด High Scope มีการจัดแบ่งบริเวณมุมต่างๆ อย่างเป็นระบบ รวมถึงการจัดวางอุปกรณ์ที่เด็กๆ สามารถหยิบใช้และเก็บได้เอง ซึ่งในแต่ละมุมควรจัดสื่อแต่ละประเภทไม่น้อยกว่า สอง ชุด โดยมีมุมประสบการณ์ไม่น้อยกว่า ห้า มุม ดังนี้ค่ะ หนึ่ง มุมบล็อก ซึ่งมีสื่อที่สามารถแยกออกและประกอบได้ และสื่อที่ช่วยส่งเสริมจินตนาการ และการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก สอง มุมบ้าน ซึ่งมีสื่อที่เหมือนของใช้ในบ้าน สื่อเล่นบทบาทสมมุติ เช่น ตุ๊กตาหุ่นมือ ที่ครูสามารถนำมาประกอบการสอน เพื่อให้เกิดความน่าสนใจในการเรียนเพิ่มขึ้น สาม มุมศิลปะ ซึ่งมีสื่อประเภทกระดาษ วัสดุระบายสี และพิมพ์ภาพ วัสดุสำหรับวาด และตัดเป็นต้น สี่ มุมหนังสือและมุมเขียน ซึ่งมีหนังสือประเภทต่างๆ รวมถึงวัสดุประกอบการเล่านิทาน เป็นต้น ห้า มุมวิทยาศาสตร์ เป็นสื่อประเภทอุปกรณ์การทดลองต่างๆ ซึ่งการเรียนรู้ตามแนวทฤษฎี High Scope ถือเป็นการเรียนการสอนที่น่าสนใจ เพราะการที่เด็กได้ทำสิ่งต่างๆด้วยตนเองแบบ Active Learning ย่อมสร้างความภาคภูมิใจเมื่อทำสำเร็จ และฝึกให้เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออกได้อย่างเหมาะสมกับวัยของเด็กค่ะ